ประเทศไทยมีเป้าหมายต้องการบรรลุความเป็นกลางทางคาร์บอน หรือ Carbon Neutrality ภายในปีคศ สองพันห้าสิบ และบรรลุเป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ภายในปีคศ สองพันหกสิบห้า ตามประกาศความร่วมมือกับนานาชาติ ในที่ประชุมรัฐภาคีกรอบอนุสัญญาสหประชาชาติ ว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ สมัยที่ ยี่สิบหก หรือ คอป ยี่สิบหก นั้น ทำให้ไทยต้องพัฒนาระบบไฟฟ้าที่มีความยืดหยุ่น ลดข้อจำกัดต่างๆ ให้สามารถรองรับการปรับเปลี่ยนรูปแบบการผลิตไฟฟ้า และความต้องการไฟฟ้าที่อาจมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในอนาคต เช่น การใช้ยานยนต์ไฟฟ้า การผลิตไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนเป็นต้น โดยเลือกใช้เทคโนโลยีการดำเนินการตอบสนองด้านโหลด Demand Response หรือ ดี อาร์ ซึ่งมีต้นทุนต่ำและมีความยืดหยุ่น เพื่อรองรับการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียน รวมถึงการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต และการใช้ไฟฟ้าของระบบไฟฟ้า สามารถใช้ทดแทนการก่อสร้างโรงไฟฟ้า การเดินเครื่องโรงไฟฟ้า การขยายระบบส่งและระบบจำหน่าย เสริมความสมดุลของระบบไฟฟ้า รวมถึงการจัดการสถานการณ์ฉุกเฉิน และบริการเสริมความมั่นคง ซึ่งมีความต้องการการตอบสนองด้านโหลดที่รวดเร็ว Fast Response ดี อาร์ มีความพึ่งพาได้สูง ดังนั้นจึงมีความจำเป็นที่ต้องพัฒนาการดำเนินการตอบสนองด้านโหลดไปสู่แบบอัตโนมัติ Auto ดี อาร์ เพื่อให้สามารถพึ่งพาได้ เทียบเคียงกับโรงไฟฟ้าขนาดใหญ่และระบบไฟฟ้าแบบรวมศูนย์ได้ นอกจากนี้การพัฒนาการตอบสนองด้านโหลดไปสู่แบบอัตโนมัติ โดยการพัฒนาอุปกรณ์ไฟฟ้า หรือระบบบริหารจัดการพลังงานให้สามารถเชื่อมต่อ และรองรับการสั่งการ ดี อาร์ ได้ ซึ่งจะช่วยอำนวยความสะดวก ลดภาระและความยุ่งยากให้แก่ผู้ใช้ไฟฟ้า ในการเข้าร่วมมาตรการการตอบสนองด้านโหลด อีกทั้งยังช่วยให้ตลาดการตอบสนองด้านโหลด สามารถขยายไปสู่ผู้ใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กประเภทบ้านอยู่อาศัย หรือกิจการขนาดเล็กได้ง่ายมากขึ้น และเป็นการเสริมความยืดหยุ่นให้แก่ระบบไฟฟ้าในปริมาณมาก อย่างรวดเร็ว มีประสิทธิภาพและมีความเชื่อถือได้ ซึ่งจะทำให้การตอบสนองด้านโหลด สามารถใช้เป็นผลิตภัณฑ์ในระบบไฟฟ้าได้ในระยะยาวต่อไป